ผญาพาม่วน ชุดที่ 44 สบายดีมีความสุขครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน และก็สวัสดีท่านที่ฮักในผญาภาษาอีสานทุกท่านทุกคน ก็กลับมาพบมาพ้อกับกระผมมหาช่ออีกคือเก่ากับผญาพาม่วน ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นผญาพาม่วนชุดที่ 44 กับผมมหาช่อก็ขอขอบบุญขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอด หากแม่นว่าชื่นชอบถึกเอิกถึกใจก็อย่าลืมเด้อ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมมหาช่อแน่กับผมมหาช่อก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ครับผม เอาละ มาพบมาพ้อกันแล้วก็บ่ต้องเว้าหยังหลายยายห่าง กับผมมหาช่อกับสินำพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เข้ามาพบกับผญาพาม่วนกันเลยครับ ผญาพาม่วนบทที่หนึ่งผญาเพิ่นว่า อาการของทุกข์ซ้ำย่ามกะนำยังนำเห็น ปรากฏเป็นไพ่คนให้มนหมองบ่คล้องนิ่ง เป็นความจริงโดยแท้แก้บ่ถืกซึกหนี่ไง พ่อปานไก่เตะไหม ยังกะได้แต่กลุ่ม คุ้มหาสนคนบ่เห็น ผญาในบทนี้เพิ่นก็บอกว่าอาการทุกข์นั่นคนเฮาฮู้คนเฮาเห็น อย่างที่เพิ่นบอกเพิ่นท่องกันอยู่เป็นประจำนั่นแหละว่า ทุกข์คือความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ฮู้เห็นครับพี่น้อง ความทุกข์นี่ล่ะก่อให้เกิดการดิ้นรนขวนขวายในการแก้ทุกข์เปลื้องทุกข์ ต้องหาสาเหตุของทุกข์ให้พ้อให้เจอ โดยใช้หลักการอริยสัจสี่เข้ามาจัดการ อริยสัจสี่ก็ได้แก่สิ่งที่พระพุทธองค์เพิ่นทรงตรัสรู้รู้แจ้งเห็นจริงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอันได้แก่ อันที่หนึ่ง ทุกข์คือความบ่สบายกายบ่สบายใจ 2. สมุทัยก็คือเหตุที่เฮ็ดให้เกิดทุกข์ 3. นิโรธะคือการดับทุกข์ 4. มรรคก็คือแนวทางในการปฏิบัติเพื่อให้เกิดการดับทุกข์ ก็ต้องหาสาเหตุให้พ้อให้เจอว่าทุกข์นั่นมันเกิดมาจากหยังแล้วก็ฮู้ว่าการดับทุกข์อันนั้นดับแบบใดดับทุกข์นี่จังใดแล้วก็ปฏิบัติตามหนทางของการดับทุกข์เพื่อให้ทุกข์หายไปโดยมรรคมีองค์8ถ้าแก้บ่ถูกบ่อนเกาบ่ถูกหม่องแล้วก็ยุ่งละครับยุ่งปานไก่เตะไก่เคียไหมพุ่นละ หาส้นหาต้นบ่พ้อบ่เจอแล้วก็จมแจบอยู่กับทุกข์นั่นตลอดไปจนกว่าสิหาทางออกได้ พ้อทางออกบาดใดพุ่นละครับพี่น้องจังสิเบิดทุกข์ อันนี้ผญาเพิ่นก็จังว่า อาการของทุกข์ซ้ำย่ามกะนำยังนำเห็น ปรากฏเป็นไพ่คนให้มนหมองบ่คล้องนิ่ง เป็นความจริงโดยแท้แก้บ่ถูกศึกนี่ไง พ่อปานไก่เตะไหมหยังก็ได้แต่กลุ่มคุ้มหาสนคนบ่เห็นครับพี่น้อง ผญาพาม่วนบทต่อไปผญาเพิ่นว่า สภาพจุกอกเข็นโตนเต้นตื่นมึนปัญหา ยากกายาลำบากคิงย้อนสิ่งกวนม่วนหาย ถึงโรคภัยพิบัติล้วนม่วนปัญหาน้อยใหญ่ ความเจ็บเป็นเข็นใสอันตรายหอบด้านประมาณแค้นยิงขนาผญาในบทนี้เพิ่นก็เว้าถึงว่าสภาพอาการของทุกข์เนาะ ทึงจุกทึงแค้นแน่นอ้างในอกละพี่น้องทั้งเต้นทั้งตื่นมึนกับปัญหา ทุกข์เข้ามาแล่นกุ้มก็คือกระซุ่มงุ่มข้อ ทุกข์ขึ้นมาพ่อซ้ำกระท่องุ่มไหวคือเพิ่นว่านั่นน่ะเนาะ ลำบากยากทั้งกายทั้งใจล่ะครับพี่น้อง ละกะบ่ต้องอยากไปล่องมันดอกทุกข์นี่ ละกะบ่ต้องโอ้อาวถามหามัน มันบ่มาหามันถือว่าเป็นโชคดีอย่างยิ่งแล้ว อทุกขาปรมาลาภาความไม่มีทุกข์เป็นลาภอันประเสริฐ ความทุกข์ทุกนี้มีทุกข์ประจำและก็ทุกข์จร ทุกข์ประจำก็คือความทุกข์ที่ทุกคนต้องพบต้องพ้อต้องมีอันได้แก่ทุกข์ในการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ซึ่งบ่มีไผล่วงพ้นจากทุกข์ประจำพวกนี้ไปได้ ประการต่อไปก็คือทุกข์จร เป็นความทุกข์ที่ผู้คนต่างๆ ทุกข์จากสิ่งแวดล้อมทุกข์จากภัยธรรมชาติทุกข์จากบาปจากเวรจากกรรม ซึ่งแต่ละคนอาจสิได้รับความทุกข์ในประเภทต่างๆเหล่านี้บ่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าการบริหารจัดการชีวิตของไผของท่านเนาะประสบการณ์ของแต่ละคนไผเคยประสบพบเห็นเหตุการณ์สถานการณ์ใดก็อาจสิสามารถคาดคะเนและก็จัดการป้องกันตัวเองได้ บ่ให้ได้รับทุกข์นั้นๆ ถึงบ่ได้เด็ดขาดทั้งหมดก็ได้ประมาณหนึ่งสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ละกาบาปเวรกรรมของแต่ละคนที่เฮ็ดมาทำมาต่างกรรมต่างวาระกันก็สิมาดลบันดาลให้ได้รับทุกข์ได้รับความทุกข์แตกต่างกันไปครับพี่น้อง อันนี้ผญาเพิ่นจังว่า สภาพจุกอกเข็นโตนเต้นตื่นมึนปัญหา ยากกายาลำบากคิงย้อนสิ่งกวนม่วนหาย ถึงโรคภัยพิบัติล้วนม่วนปัญหาหน่อยใหญ่ ความเจ็บเป็นเข็นใส่อันตรายหอบด้านประมาณแค้นยิ่งขนาครับพี่น้อง ผญาพาม่วนบทต่อไปผญาเพิ่นว่า ลำบากจิตคิดอ่อนล้าเวทนาห่วงทะลวงเสีย ทุกมาเฟียจิตใจตกหกอยู่ในบ่ไขอา เก็บเอามาหาไทยเปื้อนเสมือนดำตำใจมน คือหนามเสียบกะว่ายว่นทนอยากหลายได้อ่อนล้าเวลาเพอปวงมโน ผญาในบทนี้เพิ่นก็เว้าถึงภัยพิบัติของความทุกข์ กับผมเชื่อแน่ว่าบ่มีไผปรารถนาความทุกข์แน่นอนแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วก็ลำบากจิตใจล่ะเนาะพี่น้อง เมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจ โดยเฉพาะทุกข์จรที่มันจรมาแต่ละคนน่ะบ่ทอกันบ่คือกันผู้ใดเพิ่นได้รับหลายเพิ่นก็น้อยอกน้อยใจในชะตาชีวิตว่าเป็นหยังคือมาเป็นแบบนี้ผู้อื่นเพิ่นก็คือบ่ทุกข์คือเฮาบ่ทุกข์คือเจ้าของ ขั้นไผเป็นแบบนี้ก็อย่าโวยวายฟูมฟายน้อยใจในโชคชะตาก็ให้คิดซะว่าคนเฮาเกิดมามีกรรมต่างกันผู้ใดสร้างกรรมมาหนักก็ต้องพบพ้อวิบากกรรมหลายอย่างเช่นผู้ลางคนในอดีตชาติเพิ่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาหลายทรมานเบียดเบียนสัตว์มาหลายพอได้เกิดมาเป็นคนในชาตินี้แล้วก็เจ็บป่วยออดๆแอดๆประเภทเดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่หรือบางคนก็ถูกตัดแขนตัดขาเพราะว่าชาติที่แล้วเคยทำลายทารุณสัตว์ตัดแข้งตัดขาเขา พอเจ้าของได้รับเคราะห์รับกรรมรับทุกข์หนักมาแล้วก็เอาชีวิตเจ้าของไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นว่า เพิ่นเหล่านั้นคือบ่ได้รับทุกข์ทรมานคือจังโตเอง ชีวิตแต่ละชีวิตสิเอาไปเปรียบเทียบเป็นสัดเป็นส่วนหรือว่าอ้างอิงซึ่งกันและกันนั่นมันบ่ได้ดอกครับพี่น้องก็ย้อนว่า มนุษย์มีกรรมเป็นแดนเกิดมนุษย์มีกรรมเป็นของของตนมนุษย์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมนุษย์มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์คือพระเพิ่นว่าไว้นั่นแหละครับ เหตุกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นๆงัวของไผกะเข้าคอกผู้นั่นละ อันนี้ผญาเพิ่นจังเว้าไว้ว่า ลำบากจิตคิดอ่อนล้าเวทนาหน่วงทะลวงเสีย ทุกข์มาเฟียจิตใจตกหกอยู่ในบ่ไขอา เก็บเอามาหาไทยเปื้อนเสมือนดำตำใจมน คือหนามเสียบกะว่ายว่นทนยากหลายได้อ่อนล้าเวลาเพอปวงมโนครับพี่น้อง ผญาพาม่วนบทต่อไปผญาเพิ่นว่า คำเพิ่นว่าทุกขเวทนาแจ้งสัมผัสแรงแหนงขม ทอนละทมตมตอมปวดนวงซ่อมหูซึกได้ อารมณ์ใดเสวยหูเจ็บจนขูอัดสุล้น ทุกไหลบาอารมณ์ล้นสัมผัสผลมนหับหูนักทนสู่ว่าอยู่นำผญาในบทนี้เพิ่นก็เว้าถึงว่าคำว่าทุกขเวทนาคือหยังมีลักษณะจังใด ทุกขเวทนานั่นก็คือความรู้สึกทุกข์ความบ่สำบายกายบ่สำบายใจเป็นความรู้สึกที่บ่พึงปรารถนา พระพุทธองค์เพิ่นทรงค้นพบความจริงว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนแต่ตกอยู่ในความทุกข์สิเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานาธิบดีเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แม้ที่สุดจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็มีทุกข์ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ต่างแต่เพียงว่าทุกข์หลายหรือทุกข์หน่อยแล้วก็มีปัญญาพอที่สิฮู้โตหรือบ่เท่านั้น พระพุทธองค์ได้ทรงแยกแยะให้เฮาเห็นว่าความทุกข์แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็ได้แก่อันที่หนึ่งสภาวะทุกข์หรือว่าทุกข์ประจำเป็นความทุกข์ที่หลีกเลี่ยงบ่ได้เป็นสภาพธรรมดาของสัตว์เมื่อเกิดแล้วก็ต้องมีทุกข์3อย่าง3ชนิด3ประการนี้อันได้แก่ ชาติคือการเกิด 2ชราคือการแก่และก็3มรณะคือการตาย ชาติชรามรณะเนาะ บางศาสนาในโลกนี้ยังมากที่สุดก็อาจสิบอกเพียงแต่ว่าความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์ส่วนการเกิดกลับถือว่าเป็นสุข เป็นพรพิเศษที่ได้รับประทานมาจากสวงสวรรค์แต่ว่าพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นได้เฮ็ดสมาธิมาหลายเพิ่นได้ฮู้แจ้งเห็นจริงโดยดวงปัญญาอันสว่างไสวและก็ชี้ให้เฮาเห็นว่าการเกิดนั่นแหละเป็นทุกข์ ทุกข์ตั้งแต่ต้องคดอยู่ในท้องพอคลอดออกมาก็ถูกมดลูกบีบหัดดันออกมาศีรษะถูกผนังช่องคลอดบีบจนหัวกะโหลกเบียดซ้อนกันเข้าหากัน จากหัวกลมๆก็กลายเป็นหูบยาวๆเจ็บแทบขาดใจเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นทันทีที่คลอดออกมาสิ่งแรกที่เด็กหรือว่าทารกเฮ็ดได้ก็คือเสียงฮ้องไห้ฮ้องจ้าสุดเสียงเลยเพราะว่ามันเจ็บปวดอีหลี และก็การเกิดนี่เองที่เป็นต้นเหตุเป็นที่มาของความทุกข์อื่นๆทั้งหลายทั้งปวง คันแม่นว่าถ้าเลิกเกิดได้มื้อใดก็เลิกทุกข์มื้อนั้น อีกอย่างหนึ่งที่คนเฮามักเข้าใจไขว้เขวกันก็คือชราทุกข์ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออายุ 60-70 ปี แต่ที่แท้จริงแล้ว ทันทีที่เฮาเริ่มเกิดขึ้นมาเฮาก็เริ่มแก่แล้ว ชราทุกข์เริ่มเกิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ค่อยๆหลายขึ้นหลายขึ้น จากเวลาหน้าที่เป็นชั่วโมงเป็นมื้อเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีมาเรื่อยๆ ไผบ่เข้าใจก็ขอให้เข้าใจสมัยเด้อว่าความแก่นั่นเกิดอยู่ทุกเวลา อันนี้ทั้งหลายทั้งปวงนี่คือสภาวะทุกข์หรือว่าทุกข์ประจำ ที่นี่ทุกข์ประเภทที่สองคือปกิณกะทุกข์คือทุกข์จร ทุกข์จรนี่ก็เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากจิตใจย่อนสมรรถภาพบ่อาจสิทนต่อเหตุการณ์ภาวะภายนอกที่มากระทบกับโตเฮาได้ ผู้มีปัญหาหูจักฝึกควบคุมใจเจ้าของก็สิสามารถหลีกเลี่ยงทุกข์ชนิดนี้ได้ ทุกข์จรนั่นก็มีอยู่8อย่าง8ประการอันได้แก่อันที่1โศกะ คือความแห่งใจความกระวนกระวายใจ อันที่2ปริเทวะคือความคร่ำครวญลำพันธ์ อันที่3ทุกขะคือความเจ็บไข้ได้ป่วย อันที่4โทมนัสสะความน้อยใจความครึงเครียด อันที่5อุปายาสะความท้อแท้กุ้มใจความอาลัยอาวรณ์ อันที่6อัปปิเยหิสัมปโยคะคือความขัดข้องมองมัวความตอมใจจากการประสบสิ่งที่บ่เป็นที่ฮัก และกะอันที่7ปิเยหิวิปโยคะคือความโศกเศร้าโศกาเมื่อพลัดพรากจากของหักของชอบใจ ประการที่8ยัมปิดฉังนรพติคือความหม่นหมองจากการปรารถนาสิ่งใดแล้วบ่ได้สิ่งนั้น8อย่าง8ประการนี่เพิ่นเอิ้นว่าปกิณกะทุกข์คือทุกข์จร จรมาหาแต่ละผู้แต่ละคน เฮาท่านทั้งหลายอาจสิผจญอยู่ในทุกข์แบบ ที่ว่ามานี่บ่ทอกันบ่เท่าเทียมกันมากหน่อยต่างกันไปตาม กรรมต่างวาระของแต่ละผู้แต่ละคน อันนี้ผญาเพิ่นจึงได้เว้าไว้ว่า คำเพิ่นว่าทุกขเวทนาแจ้งสัมผัสแหล่งแหนงขม ทอนละทมตมตอมปวดนวงซ่อมหูซึกใด อารมณ์ใดเสวยหูเจ็บจนขูอัดสุล้น ทุกไหลบาอารมณ์ล้นสัมผัสผลมนหับหูนักทนสู่ว่าอยู่นำครับพี่น้อง ผญาพาม่วนบทต่อไปผญาเพิ่นว่า มหาสมุทรกลืนกินได้แสนปีบ่ฮู้อิ่ม ซุมมนุษย์เห็นแก่ได้กินสร้างอิ่มบ่เป็น ฮอดอยากกลืนกินฟ้าจักรวาลเอามาโมม ไผผู้คิดได้จังสั่นสิกินได้บ่ขี้หมา ผญาในบทนี้ก็เป็นผญาอีสานร่วมสมัยเนาะเพิ่นเว้าถึงความโลภความอยากของคนนั่นแหละ บ่มีเมืองพอ อุปมาไปก็คือมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลนี่น้ำจากไสจากไสไหลลงไปเวลาเป็นหมื่นๆพันๆแสนๆปีกะบ่มีคำว่าเต็ม เพิ่นก็จังได้เอามาเปรียบมาเทียบกับความโลภของคน มันบ่มีทีสิ้นสุด เว้าถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้ร้อยสิเอาพันได้พันสิเอาหมื่นได้หมื่นสิเอาแสน ได้แสนก็สิเอาล้าน ล้านเดียวก็บ่พอเป็น10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ความอยากบ่มีบ่อนสุดไปตะพึด เรื่องที่เรื่องทางก็คือกัน หอบซื้อกว้านซื้อไว้เบิดคันแม่นซื้อได้ทั้งเมืองทั้งประเทศก็คือสิแม่นสิซื้อเอาเบิดแล้วล่ะ ความอยากของมนุษย์นี่มันบ่มีบ่อนสิ้นบ่อนสุดทั้งๆที่มีอยู่นั่งกินนอนกินตีลังกากินเกิดมาอีก เป็น10 ชาติก็กินบ่เบิดใช้บ่เบิดแต่ก็บ่เคยหยุดบ่เคยเศร้าดิ้นรนขวนขวายทั้งๆที่ตายไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้จักบาท มันโพดเกินไปเลยเด้เนาะเพิ่นว่าเนาะคันเฮ็ดสัมมาอาชีพมันก็ดีแต่เศรษฐีผู้ลางคนก็ได้มาทางบ่ถูกบ่แม่นอย่างพวกโกงกินคอร์รัปชันเฮ็ดอาชีพทุจริตผิดกฎหมายอย่างสิเป็นต้นเหยียบบาขี่ข้อขี่หัว กินกันไปเทิ่นกันไปโลกก็พ้อยวุ่นวายไปกับคน พวกบ่มีเมืองพอนี่ล่ะครับอันนี้ผญาเพิ่นจังว่า มหาสมุทรกลืนกินได้แสนปีบ่ฮู้อิ่ม ซุมมนุษย์เห็นแก่ได้กินสร้างอิ่มบ่เป็น ฮอดอยากกลืนกินฟ้าจักรวาลเอามาโมม ไผผู้คิดได้จังสั่นสิกินได้บ่ขี้หมาครับพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ผญาพาม่วนที่กับผมมหาช่อนำมาเสนอในมื้อนี้ก็เป็นผญาพาม่วนชุดที่ 44 มื้อนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับ กับผมมหาช่อก็ขอนำผญาพาม่วนอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็อย่าลืมเด้อถ้าหากแม่นว่าถึกเอิกถึกใจคลิปนี้ผญานี่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมมหาช่อแน่กับผมมหาช่อก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ พบพ้อกันใหม่ในโอกาสต่อไปคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กับผมมหาช่อก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีมีความสุขทุกทุกท่านครับผม